ตอนนี้ลูกค้ารุมเลยนะจ๊ะทุกคน
เคี้ยวเลยใส่ ใส่หลอดดูดละลายเลย
ลูกค้ารุม ลูกค้ารุม หมูกรอบเขาเป็นแบบย่างเตาถ่านนะคะทุกคน ทำมาเท่านี้ราคาหมดแค่นี้นะ หมดไวมาก แล้วดูหมูกรอบดิแผ่นเบ้อเร่อเลยทุกคน หมูความฉ่ำมาก
ฉ่ำไหม
ฉ่ำมากค่ะ
เอาถ้า
อือหือ ห้าสิบ หมูกรอบค่ะ น่ากินมาก มาแล้วค่ะ
เฮ้ยจะทำไมเลยไอ้หนูไอ้ช้าง
โอ้ย
ไอ้ช้าง
น้องจะกลับมารอเป็นเป็น ยังตั้งร้านไม่ทันเสร็จเลยค่ะ ลูกค้ามารอแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ หมูกรอบเขาเป็นแบบย่างเตาถ่านนะคะทุกคน หมูกรอบโคตรน่ากินเลยทุกคนนี่ หืม หืม
เอาใจทหารหน่อย เอาเนื้อเนื้อให้มันเดี๋ยวมันจะไม่มีแรงวิ่ง
<chuckles>
<laughs> ไม่เอาข้าวเนาะ
ไม่เอาข้าวครับ
พูดจาพ่อเนาะ
เอาที่วันเดียวนะที่เที่ยวเลย
จ้ะ เนี่ยเห็นไหมลูกค้าจะกินแต่น้ำจิ้มเปรี้ยว
อืมอืม
อย่ากินมากเลยเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยววิ่งไม่ไหว
ว่าเราอย่าแถมเยอะสิเราชอบแถม
<laughs>
ซื้อประจำเลยเหรอคะ อ๋อ ลูกค้าประจำ
อย่างมากไม่เกินสองวัน
อ๋อ ชอบแถม อืม ถึงว่าเซลกันได้
<laughs> เขาเล่นกันทุกวันแหละ
อืม
เขาชอบแถมเยอะครับคนเนี้ย
อืม ชอบแถมเยอะ
ไปเดี๋ยวจะพาไปซื้อร้านทอง
<chuckles>
กลางคืนเขาไปแอบดูแม่ค้านั่นน่ะ ขึ้นไปบนหลังเต็งแอบดู
อืม
พอดีห้าร้อย
ดูกันเลยค่ะ นี่
ขายสวยนะถ้าไม่สวยโดนปรับด้วย
อา ไม่สวยโดนปรับ
แจ้งตำรวจจับต่างหาก
แม่ค้าชื่อป้าเซียมนะคะทุกคน
จ้าขายหมูย่าง
เป็นหมูกรอบ
ขายของในตำนาน
รสสามล้อของในตำนาน
จ้า
กี่ปีแล้วคะ
ขายมาห้าสิบกว่าปีแล้ว
ห้าสิบกว่าปีแล้วนะคะ โอ้โฮ
ค่ะแต่ไม่ยอมตั้งร้าน
อืม
เพราะไม่มีตังค์
อ๋อ <chuckles>
<laughs> ขายมาเล่ๆร่อนเงี้ยดีกว่าเห็นไหม
อืม โอ้ ดูดิ เนื้อแบบฉ่ำมาก แล้วคือแบบ ดูดิ หนังกรอบนะคะ
เห็นไหม มันจะลื่น
อืม อืม ค่ะ
เอาไอ้ผ้าดันเขียงก่อน
นี่ ขายยังไงคะป้าเซียม
ต่ำสุดหกสิบข้าวห้าสิบ
หกสิบ ข้าวห้าสิบนะคะ
ข้าวราดหมูกรอบไง
ค่ะ นี่หมูกรอบ
แต่ไม่ได้
คือเป็นย่างเตาถ่าน
ไม่ได้ขายเป็นกิโลนะ
ค่ะ
เพราะไม่ป้าไม่ได้พกกิโลมา
อ๋อ ค่ะ ทุกคนดู โอ้โฮ ความฉ่ำมาก
ฉ่ำไหม
ฉ่ำมากค่ะคุณป้า
เอาถ้าฉ่ำก็ชิมซะก่อน ก่อนจะฉ่ำ
<chuckles> อ๋อ เดี๋ยวหนูซื้อทานเลยค่ะ
อาอาชาเดี๋ยวให้ดูหมูแดง
อา
ไม่ได้ดูหมูแดง
อา รีวิวหมูแดง
ไข่ก็มี
ค่ะ อื้อฮือ
ข้าวก็มีค่ะ
อ่า
เนี่ยหกสิบบาทกินเพียบ
นี่ หกสิบ อ๋อ น้ำจิ้มก็ทำเองเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนะ ค่ะใช้โคกโขกเอา
ครกโขกอ๋อ
โบราณโบราณโบราณ
ตำมืออยู่เลย
ค่ะ
นี่
โคกหินค่ะ
นี่น้ำจิ้ม นี่นี่ อือหือ อุ๊ย น้ำจิ้มคือแบบ
หอมฉุยเลย
หอมฉุยเลยนะคะแม่
ข้าวเปล่าสี
เนี่ยทุกคนแล้วดูนี่ค่ะ น้ำราดหมูแดงเขานะคะ
ตอนนี้ทำน้อยตอนนั้นทำวันละสิบขวดเพราะมันเศรษฐกิจอย่างเงี้ยเนาะบอกตรง
อ๋อ ค่ะแม่ อืม
จับไฉไม่เอา
ทำเท่าที่ไหวนะคะ
จับไฉก็มีนะคะ
อืม
ไม่ต้องถอน
ข้าวแข็งอยู่นะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องถอน
อ้าวไม่ได้แซวก็ไม่เอาดีสิคะ
ใช่ไหมคะ
อ่า
อืม
ขายของต้องแซวลูกค้า
แซวลูกค้า อืม
เนี่ยอย่างสวยเลย
อืม สวยมากอะ
หมูที่อื่นเขาทำไม่พองด้วยวันนี้แม่ค้ารีบนะยังไม่ค่อยพองนะทุกทีพองกว่านี้
อยากได้แบบ อืม ค่ะ
เขาทำรีบทำ
ๆ ตื่นแต่กี่โมงคะเนี่ย?
<laughs> ทำต่อสิบเอ็ดโมง
อ๋อ ทำตอน สิบเอ็ด โมงนะคะ
ทำเสร็จออกเลยซื้อหมูก็ต้องอ่ะแถมหนังให้
อา อืม
ทำให้เละ
ทุกคน นี่ กล่อง ห้าสิบ บาทนะคะ
กินให้จุกเลย
กินให้จุกเลยนะคะ
เอาน้ำถุงเดียวเนาะอ๋อเอาไม่เอาน้ำเอาพริกอย่างเดียว
จ้ะ เอาน้ำ น้ำจิ้มเปรี้ยว ถ้าใครมาผ่านมาก็มาอุดหนุนกันได้นะคะ
แค่นั้นเนี่ย <laughs>
อืม รวมไปเลยป้าถุงเดียว
เดี๋ยวสามชั่วโมงกลับแล้ว
สามทุ่มกลับนะคะ
ไงเห็นไหมเนี่ย
นี่ อื้อฮือน้ำจิ้มอันนี้แหละ
หอม
อืม
มันอร่อย
ค่ะ
มีรสมีชาติ
ตรงนี้แหละ อร่อยตรงนี้แหละนะคะ
เดี๋ยวให้ชิมใหม่
ได้ เดี๋ยวหนูซื้อกินเลยค่ะแม่
ไม่ไม่ไม่ลองลองชิมจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มมันจะอร่อยมาก
<chuckles> อ๋อ ค่ะ อ้าว
อ่ะร้อยเดียว
อาเรียบร้อยนะคะ อ้าว ตอนนี้ลูกค้ารุมเลยนะจ๊ะทุกคน
เคี้ยวเลยใส่ ใส่หลอดดูดละลายเลย
ลูกค้ารุม ลูกค้ารุม นะคะ
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้
ลูกค้ารุมแล้วแม่ตอนนี้ อืม
ไงไม่ร้อนไหมข้าวมันน่ากินมากเลย
ข้าวร้อนมากอืม นี่ อื้อฮือ
นี่ยังไม่รู้แต่ก่อนนี้ต่อแถวให้เข้าแถวไม่จับบัตรคิวด้วย
โอ้ จับบัตรคิวเลยนะคะตอนนั้น
ไม่จับเดี๋ยวกรอบๆให้
เอากรอบ ๆ ให้
เนื้อเนื้อด้วย
เป็นไงคะ สุดเลย
คนหมูแดงไหม
อืม ใส่ลงไปค่ะ
ขนาดขนาดไม่ลงจะจะแช่จะแนวเขายังตามล่าป้าเลยเนี่ยแล้วถ้าไปลงมันจะยังไงอ่ะ
อ๋อ <chuckles> ตามล่าเหมือนเดิม
<laughs>
<chuckles> นี่ค่ะหมูแดงทุกคน หมูแดงก็ฉ่ำมากอะ เป็นหมูสันในเหรอคะเนี่ย
ไม่อะสามชั้นแล่มา
สามชั้นแร่
ถ้าหมูสันในมันทำแล้วมันจะแข็งมันไม่มีมันเลย
อ๋อ ค่ะ
ถ้าไอ้นี้มันแบบสามชั้นแล้วแล่แล่ตรงราวนมไง
อืม ทุกคนดู ค่ะแม่
มันจะ
น่ากินไหมทุกคนดู อืม อืม ฉ่ำ นี่เขาก็จะใส่แบบซอสไปนะคะซีอิ๊ว
ใส่ซีอิ๊วไปเลย
ใส่ซีอิ๊วไปเลยนะคะ
น้ำถุงเดียวสองถุง
น้ำจิ้มน้ำจิ้มสองถุง
น้ำทำ
อืม
หมูแดงอันเดียว
ไม่น้ำหมูแดงอ่ะ
แดงอันเดียว
อืม น้ำจิ้มสองถุงน้ำหมูแดงเดียว
เนี่ยซื้อทุกวันเลยเนี่ย
ซื้อทุกวันเลย
อ่าทั้งหลังเนี่ย
ของเขาเป็นหมูกรอบย่างเตาถ่านนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยตำมือนะคะ เป็นน้ำจิ้มรสเปรี้ยวหอมสมุนไพรตำมือนี่เลยค่ะ ทำคนเดียวขายคนเดียว
เอาช้อนไหม
นี่
ทำคนเดียวขายคนเดียวเงินเก็บคนเดียว
เงินเก็บคนเดียว <chuckles>
เออไม่ไปไหนเลย
ไม่ไปไหนเลย <chuckles> อืม
<laughs>
มาอุดหนุนกันได้นะคะ พิษณุโลกค่ะ ที่ เอ่อ
น่ะถนนเอกา
ถนนเอกานะคะ ตรงข้ามกับร้านทองเยาวราชกรุงเทพ
เอกา
ข้างๆห้างทองไทยดำรง
ทศรถ สองแถวเนี่ยหน้าร้านทองเยอะๆนี่แหละ
เออ ไร้พาณิชย์ เออ เนี่ยค่ะ
หน้าร้านไร
เนี่ยไร้พาณิชย์ค่ะ
เขาก็ชอบเนี่ยเขามีชื่อเสียง
อา อืม
เขามีชื่อเสียง
อา มาได้แล้วค่ะทุกคน
เอาใครต่อคะ
อืม น่ากินมาก
ที่นี่ย่างนะคะไม่ใช่ทอด
ค่ะ เป็นย่างนะคะ
ค่ะ
ดูดิทุกคน
บาง บางคนเขาทำแบบ
นี่
ทอดไงทอดแล้วมันแข็งนี่มันไม่นิ่มไม่หอม
ค่ะ ค่ะ นี่ หมับใส่เข้าไปทุกคน
เนี่ยชแนลมันช่องยี่สิบสองเหรอ
กล่อง เอ่อ เป็นยูทูบค่ะ
อ๋อ
เป็นยูทูบ
ป้าไม่ค่อยมีไม่โทรศัพท์มีก็ดูไม่ได้ไม่มีเวลาดู
อ๋อ ค่ะ
เนี่ย
ทำงานอย่างเดียวเลย
ค่ะ
มีวันหยุดไหมคะเนี่ย?
ไม่รู้ว่าทำไมขาป่วยก็หยุดพูดคำเดียว
อ๋อ นะคะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อืมฉ่ำมาก
ห้าสิบบาทน่ากินไหม
นี่ดูค่ะทุกคน อื้อฮือ ห้าสิบ ล้น ๆ เบิ่ม ๆ กันเลยนะคะ อย่างงี้โอ้
ที่อื่นเขานับชิ้นแต่ไม่มีไอ้กุนเชียงใส่
อ้อ อืม นะคะ สุดยอด
อ๋อเครื่องยังไงคนละชุด
ไม่เอาน้ำหมูแดงเอาแต่น้ำจิ้ม
โอเค
อ๋อ ไม่เอาน้ำหมูแดง
เนี่ยอร่อยหอม
อร่อย นี่ค่ะ
สองถุงเดียวเนาะ
ค่ะค่ะแต่หนูเอาถุงเดียว
แค่เห็นน้ำจิ้มก็น้ำลายไหลแล้วอะทุกคน
เปรี้ยวอร่อยหอม
เปรี้ยวใช่ไหมคะเปรี้ยวอร่อยหอม
เขาทำใหม่ๆของที่เนี่ยมันเป็นโบราณทั้งนั้นเลย
เปรี้ยวหวานใช่ไหมคะเป็นโบราณเลยนะคะก็ห้าสิบกว่าปี
เออ
โอ้โห สุดยอดเลยทุกคน
ขอบคุณนะคะ
ขาย
ดูดิ โคตรน่ากินเลยอะ อืม หมูกรอบค่ะ น่ากินมาก
ไม่ต้อง
หมูกรอบค่ะทุกคนยั่วๆกินเลยค่ะ อือหือ อืม
อยากกินจะกินให้คนขายที่หลัง
แค่นี้มันติดกระดูกอ่อนด้วย อือหือ
น้ำลายไหลสิ
อืม อืม <chuckles> แม่แต๋วไม่หยุดเลย <laughs>
ไม่แล้วอย่างนั้นจะซื้อเขา
อืมหอมมาก หมูกรอบนะมีความแบบหนังเขากรอบมากแล้วก็หอมมากกลิ่นหอมชัดเจนแล้วก็ เนื้อเขานุ่มมากเลยอะน้ำราดที่มาแบบดีมากน้ำหมูแดงแล้วก็น้ำซอส ที่ว่าเป็นแบบตำมืออะมันเข้ากันมาก นี่ค่ะหมูแดงไป
เอาข้าว
อืม อืม หมูแดงหอมหวานนุ่ม อืม แต่โมชอบหมูกรอบมากนะเขามี texture หลาย texture แบบ หลายอารมณ์ในการเคี้ยวอะอร่อย
เอาไว้กิโลมา
คือแต่อร่อยทั้งสองอย่าง อืม
ขายอย่างเงี้ยสบาย
แม่อร่อยมากหอมอะ หอมอะไรก็ไม่รู้อะหอมสมุนไพร
มาบ่อยก็แล้วกัน ทุกวันฝนตกก็มา ฝนตกก็มา
อืม อืมฝนตกก็มา ดู ลูกค้ามีตลอดเลย อือหือ
สองอย่างลุงก็น้อย